ใครที่ชอบหนังผีไทยโดยเฉพาะหนังลองของห้ามพลาดนะครับคลิปนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List อีกครั้งนะครับผมกับการรีวิวซีรีส์ movie ครับทุกคนบอกเลยว่าวันนี้เป็นเขาเรียกว่าหนังกระแสเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าขอโทษครับที่ใช้เวลานานไปหน่อยกว่าจะมาอัดได้เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆดูจบไปแบบจะเดือนแล้วตั้งแต่ดูตั้งแต่มันเข้า Netflix วันแรกเลยนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมของแขกหรือว่าถ้าเกิดเป็นชื่อภาษาอังกฤษคือ The Jinn Curse นั่นเองนะครับผมเพราะว่าตามความเชื่อแล้วว่าทุกคน ปีศาจหรือว่าอะไรก็ตามที่แบบว่า ไม่ใช่มนุษย์เป็นอมนุษย์ประมาณนั้นถ้าเกิดเทียบกับของบ้านเราก็เป็นพวกผู้ผีพรายอะไรอย่างเงี้ยเปรตอะไรประมาณนี้นะครับผมประมาณนั้นแต่ของเขาว่าของทางศาสนาอิสลามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกว่าจินนะครับผมก็คือปีศาจของความเชื่อในบ้านเขานั่นเองแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ความเชื่อของทั้งศาสนาเขานะครับผมเพราะก็ยังมีแบบหลายก๊กหลายเก่าหลายหลายหลายกอหลายลัทธิเนอะอะไรประมาณนั้นทุกคนอะแต่ว่าเข้าเรื่องดีกว่าเขาบอกกันว่าเรื่องนี้ครับผมของแขกเนี่ยตอนที่เข้าโรงภาพยนตร์นะคือแบบเรตติ้งตกมากตกแย่เลยทีเดียวนะแต่ว่าพอมาลง Netflix แล้วโอ้โหพุ่งขึ้นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวแซงทุกเรื่องเลยทีเดียวนะครับผมแอบงงอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าผมก็เลยแบบอ่ะลองดูดูซิว่าเป็นยังไงเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนั้นไงแล้วก็ความรู้สึกก็คิดถูกด้วยเพราะว่าได้ดูไปแล้วก็บอกเลยนะเฮ้ยแนวความคิดของเขาว่าดีมากๆเลยนะการที่ได้เอาเรื่องจินหรือว่าเอาเรื่องเกี่ยวกับปีศาจความเชื่อทางอิสลามการเล่นของของอิสลามอ่ะมานำเสนอให้กับทุกคนได้รับชมกันดีมากๆเพราะไม่ค่อยมีแทบจะไม่มีหนังเรื่องไหนทำเลย ในประเทศไทยนะทุกคน และหนังเรื่องนี้เป็น ภาพยนตร์เรื่องแรกที่ทำ แต่เสียดายที่แนวความคิดดีก็จริงแต่การจะทำลายเนื้อเรื่องบทบาทอะไรต่างๆมันดูขัดแย้งมันดูย้อนแย้งดูย้อนแย้งไปหมดเลยต่อให้ตอนหลังจะมาแบบเฉลยหรือว่าเปิดเผยแล้วว่าแบบมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วมันก็แบบดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะผมว่านี่คือส่วนตัวผมนะทุกคนนะขอสตอนะครับผมเพราะฉะนั้นนะใครที่ไปดูมาแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างมาคอมเมนต์กันหน่อยสิสำหรับของแขกหรือว่า The Jinn Curse นะทุกคนสำหรับตัวผมอ่ะผมรู้สึกว่า แนวความคิดอะไอเดียโคตรดีเลยนะดีจริงๆเพียงแต่ว่าเหมือนเขายังทำการบ้านได้ไม่ดีพอแล้วก็รวมไปถึงว่ามุมกล้องหรือว่าฉากแบบตุ้งแช่แบบ jump scare อะไรต่างๆมันยังไม่โอเคสักเท่าไหร่มันดูแบบมันดูดัดเดือนมันดูธรรมดาไปมันดูแบบไม่ตื่นเต้นไม่เร้าใจไม่นำอารมณ์อะไรประมาณนี้รวมถึงจินที่แบบเป็นรูปของปีศาจมีขงมีเขาคือแบบเฮ้ย มันไม่ใช่แบบนั้นอะถ้าที่ผมเคยได้ยินมาจากปากของคนที่เป็นศาสนาอิสลามเองนะครับผมที่เขาเคยแบบว่าปชดปชดากับจินกับยินมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแบบนั้น เป็นความน่ากลัวที่เหนือระดับขึ้นไปอีกอะไรประมาณนั้นนะเท่าที่ผมได้ยินมาทุกคนประมาณนั้นก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยยังทำการบ้านไม่ดีพอนะเธอต้องกลับไปทำใหม่นะแต่ว่าชอบไอเดียที่นำสิ่งเหล่านี้มาเปิดเผยและเผยแพร่ให้สู่สาธารณชนแล้วก็ได้เข้าโรงภาพยนตร์ด้วยว่าหนังหลายๆเรื่องก็ไม่ถูก เข้าโรงภาพยนตร์นะทุกคนประมาณนั้น ก็เจอคลิปนะครับทุกคน